Hello everyone, my name is Thanyarat Kaewbang. You can call me Teacher I. สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ Teacher I ก็จะมาสอนในเรื่องของการอ่านเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ก็จะอยู่ในหนังสือเรียนนะคะ หลักภาษานะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ เปิดและเรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักเครื่องหมายวรรคตอนกันดีกว่าค่ะ เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ก็คือเครื่องหมายวรรคตอนที่เป็นสัญลักษณ์นะคะ ที่จะช่วยให้สื่อความหมายได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบทความการเขียนวิทยานิพนธ์หรือการเขียนจดหมายนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูการใช้เครื่องหมายวรรคตอนในแต่ละชนิดกันดีกว่าค่ะ เครื่องหมายแรกนะคะก็คือมหัพภาคนะคะ มหัพภาคนะคะหรือที่มันเป็นจุดนะคะ ก็จะเป็นเครื่องหมายรูปจุดนะคะ ในการใช้เราก็จะใช้เขียนแสดงตัวอักษรนะคะ ที่เป็นคำย่อนะคะ หรือเป็นทศนิยมนะคะ หรือกำกับหัวข้อย่อยนะคะ สองค่ะ เครื่องหมายที่สองนะคะ คือเครื่องหมายจุลภาคค่ะ ก็คือวิธีการใช้นะคะ เราก็จะใช้เขียนขั้นคำนะคะ เพื่อแยกข้อความออกจากกันนะคะ หรือใช้เขียนขั้นตัวเลขนั่นเองค่ะ เหมือนดังตัวอย่างเลยนะคะ เราต่อมาค่ะ เครื่องหมายที่สามค่ะ คือเครื่องหมายปรัชนีนะคะ หรือเครื่องหมายคำถามนั่นเองนะคะ เราก็จะเขียนไว้หลังประโยคนะคะ เช่นเธอจะไปไหนนะคะ และก็ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นเครื่องหมายนักขาลิขิตนะคะ นักขาลิขิตนะคะ หรือเราเรียกว่าเครื่องหมายวงเล็บนะคะ ก็จะเขียนใช้คร่อมข้อความนะคะ เพื่อแสดงคำที่อยู่ตรงหน้านั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เครื่องหมายที่ ห้า เครื่องหมายที่สี่นะคะ อ่ะ sorry ค่ะ เครื่องหมายที่ห้าค่ะ อัศเจรีนะคะ หรือเครื่องหมายตกใจนั่นเองค่ะ ก็จะมีวิธีใช้ดังนี้นะคะ เราจะใช้ไว้หลังคำอุทานค่ะ เช่น โอ๊ย เจ็บจังนะคะ หรือใช้เขียนหลังคำเลียนเสียงธรรมชาตินะคะ หกค่ะ เครื่องหมายอัญประกาศนะคะ หรือเครื่องหมายคำพูดนะคะ เราจะใช้ข้อมข้อความที่ต้องการเน้นนะคะ เช่น แม่บอกว่าลูกต้องเป็นเด็กดีนะคะ หรือเราจะใช้เน้นข้อความให้มันทำไมคะ เด่นชัดมากขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้คือเครื่องหมายบุพสัญญานะคะ เครื่องหมายบุพสัญญานะคะ ก็จะมีวิธีการใช้นะคะ คือ ใช้คำหรือข้อความบรรทัดบนนะคะ เพื่อไม่ต้องที่จะเขียนซ้ำนะคะ เช่น มะม่วงกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทนะคะ มังคุดแทนที่เราจะเขียนกิโลกรัมละนะคะ เราก็จะใช้เครื่องหมายบุพสัญญาแทนค่ะ ต่อมาค่ะ เครื่องหมายสัญญาประกาศนะคะ คือเครื่องหมายที่เราใช้ขีดเส้นใต้นะคะ หรือเน้นข้อความที่มันสำคัญนะคะ ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ และเครื่องหมายที่เก้านะคะ คือเครื่องหมายไม้ยมกนะคะ เราจะใช้เขียนหลังคำนะคะ เพื่อที่จะอ่านคำซ้ำๆนะคะ เช่น ขาวๆดำๆนั่นเองค่ะ อ่ะต่อไปค่ะ เครื่องหมายที่สิบนะคะคือเครื่องหมายไปยานใหญ่นะคะเป็นเครื่องหมายที่ อ่าคือเครื่องหมายละนะคะของข้อความนะคะเราจะใช้เขียนหลังข้อความที่มันยังไม่จบนะคะเช่นบ้านของฉันปลูกดอกไม้หลายชนิดเช่นมะลิกุหลาบชบาซึ่งดอกไม้เนี่ยมันมีหลากหลายชนิดเลยนะคะเราจะเขียนเยอะมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะเราก็เลยใช้เครื่องหมายไปยานใหญ่แทนค่ะ ต่อมาค่ะเครื่องหมายไปยานน้อยค่ะไปยานน้อยเนี่ยเราจะใช้เป็นเครื่องหมายละข้อความนั้นๆเพื่อที่จะให้มันสั้นลงนะคะเช่นกรุงเทพนะคะกรุงเทพเนี่ยเราเรียกเต็มๆว่ากรุงเทพมหานครใช่ไหมคะเราก็ใช้เครื่องหมายไปยานน้อยนะคะละให้มันดูสั้นลงนะคะ อ่ะต่อมาค่ะสุดท้ายนะคะคือเครื่องหมายยติพังนะคะจะเป็นเครื่องหมายแยกพยางค์นั่นเองค่ะเช่นสวรรคตอ่านว่าสวรรคตนะคะหรือสวรรคตนะคะอันนี้ก็คือเครื่องหมายวรรคตอนที่ teacher นำมาให้ student ได้เรียนในวันนี้นะคะเดี๋ยวให้ทบทวนนะคะในหนังสือนะคะแล้วก็ฝากนะคะทำแบบฝึกหัด หน้าที่ สิบนะคะหน้าที่สิบเอ็ดกับหน้าที่สิบสองด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว วันที่นักเรียนมาเรียนนะคะเอามานำมาให้ teacher ตรวจนะคะอย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดหน้าที่สิบเอ็ดและสิบสองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ goodbye.